สวัสดีครับผมเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมาเกม Valorant เกม เอฟ พี เอส ของค่าย Riot ได้มีการเปิดเซิร์ฟ Closed Beta เพิ่มในอีก สาม โซนแล้ว ได้แก่โซนบราซิล เกาหลี และลาตินอเมริกา โดยเซิร์ฟเกาหลีคนไทยก็สามารถซื้อ ไอ ดี เพื่อไปเล่นได้สำหรับใครที่งงว่าทำไมไม่สมัคร ไอ ดี เองจะซื้อทำไม ก็เนื่องมาจากว่าการสมัคร ไอ ดี Riot ของเกาหลีมันยุ่งยากเหลือเกิน เพราะว่าต้องใช้เบอร์มือถือในการยืนยัน และเลขบัตรประชาชนในการเข้าเล่น โดย ไอ ดี ที่ผมไปหาข้อมูลมาก็จะอยู่ประมาณ สิบ เหรียญหรือประมาณ สามร้อยสามสิบ บาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวม drop จาก Twitch นะครับ ต้องไปรอ drop เซิร์ฟ Closed Beta จาก Twitch อีกทีนึง แต่การเสียตังค์ย่อมมีข้อดี ping ของเราจะลดลงเหลือประมาณ หนึ่งร้อย ทำให้ยิงฝ่ายตรงข้ามง่ายขึ้น โดยสำหรับใครที่ไม่อยากเสียตังค์ก็ต้องรอภาวนาให้ Riot เดือนหน้าเปิดเกม Valorant ในโซน ซี ซึ่งมันก็มีโอกาสเนื่องจากว่าช่วงหนึ่งผมเหมือนเห็นข่าวว่าเกม Valorant เนี่ยที่นักขุดไฟล์ไปพบมามีภาษาไทยด้วย ก็หวังว่าจะมาเปิดให้เล่นในโซน ซี เร็วๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับข่าวช่วงนี้ ถ้าชอบก็ฝากกด sub และแชร์ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ